เยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผม EP 3 ในวันนี้นะครับผมช่างมิวพามาเที่ยวร้านแชมป์ครัชแฮร์แอเรียนะครับทุกคน นี่ครับ จริงๆ ภารกิจวันนี้เราถือว่า เซอร์ไพรส์สำเร็จนะครับผมเยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผม EP 3 แล้วเราจองตัดผมเอาไว้ด้วย
สวัสดีครับ เฮ้ยโหสุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ
<laughs> ฮาเลยช่างที่ผมได้ตัดด้วยกันในวันนี้นะครับ ช่างลุง
ของลุง
ช่างลุงถามว่าทำไมได้ตัดกับช่างลุงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับ
เพราะ
นั่งคุยกับเจ้าของร้านครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับเหนื่อยเหนื่อยดีครับ
เหนื่อยดี
เหนื่อยดี
โอ้โหเมื่อคืนนี้ถึงกับขั้นลงโพสต์ไล่ลูกค้าแล้ว
ไล่แล้วไปตัดที่อื่นกันบ้างไป
ไล่แล้ว เออ
รำคาญละเหนื่อยแล้ว
เอ้ย นี่ดีแล้วแฟนคลับเยอะไง
โอ้ยมีเยอะพี่
เยอะจ้า
ผมไม่ยังผมเอาจริงนะผมยังห่างชั้นกับร้านอื่นอีกเยอะเลยพี่แต่ว่าที่ผมโพสต์ไปพี่หมิวมันเป็นเรื่องของเวลา
อืม
ในการจัดการอย่างเช่นถ้าลูกค้าคนหนึ่งมา late 15 นาที
จะเล่นหมดเลยทีเนี้ย
ถูกไหมพี่หมิวเข้าใจป่ะคนไอ้ลูกค้าคนที่สองคนที่สามแม่งมาตรงเวลา
ถูกถูก อ่า
ไอ้ลูกค้าคนที่สองก็ยังไม่ได้ตัดเพราะว่าลูกค้าคนที่หนึ่งมัน late
อ่าฮะ
พอเริ่มตัดลูกค้าคนที่สองในเวลาที่ late ไอ้ลูกค้าคนที่สามมาแล้ว
อ่า
ไอ้ลูกค้าคนที่สามนั่งรออีกทีนี้ลูกค้าคนที่สี่แม่ง late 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 แม่ง late ไปเรื่อยเลย
เลทยาวทั้งวัน
ใช่มันเป็นสิ่งที่แบบนั่นแหละภาพที่ทุกคนเห็นมันไม่ใช่ว่าลูกค้าผมเยอะนะแต่บางทีลูกค้า late คนหนึ่งมันทำให้คิวต่อไปต้องมานั่งรอกันแหละ
อ่า
เนี่ย
เนี่ยครับทุกคนจริง ๆ แล้วอ่ะช่างตัดผมทุกคนอ่ะพยายามทำงานอย่างเต็มที่นะเพราะว่าแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนเห็นใจทั้งช่างแล้วก็ลูกค้าคนต่อๆไปด้วยนะอย่า late เลยช่างตัดผมส่วนใหญ่ก็จะมี
ถูก ใช่
limit เวลาในการให้บริการต่อคนนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นหล่อแป๊บนึง เป็นไงตื่นเต้นไหมเซอร์ไพรส์สำเร็จ
สุด หนูยังตื่นเต้นอยู่เลย
เอ้ย
แต่ว่าอันนี้พี่มิวมีของเล่นมาให้เล่น
วันนี้มีของเล่นมาฝากครับตัวนี้
ใช่
ซึ่งแบบ
เฮ้ย
มันตัดง่ายแล้วก็มัน
เขาพกมาเองนะ
พกมาให้ใช่พกมาให้ไถแบบง่ายๆหน่อยครับตรงง่ายๆผมอะ
เออเออพี่มิวส่งง่ายจริงง่ายงงกูตื่นเต้น
ใช่ มันผมมันบางแล้วไง
อุ้ย
ก็เลยแบบว่าเอาใช้ชีวิตง่ายเซ็ตได้แบบง่ายๆอ่ะใช้ชีวิตง่ายๆเดี๋ยวไปดูนะครับทุกคน
ผมบางเส้นเล็ก
ให้ช่างลุงรังสรรค์ก่อน
ร้านเลนหนู
ครับแล้ววันนี้ classic crew cut ที่ช่างรุ้งรังสรรค์ให้ผม ครับ
กระเด็งกิเด็ดมาก
ใครที่มาแชมป์คลัชแฮร์เอเรียนะครับผมมีพี่แชมป์พี่ลุงแล้วก็ช่างนนท์ที่กำลังตัดอยู่ข้างในนะครับผม
พี่นนท์ ใช่ครับ เชิญครับ
เชิญครับ ตัวตึงของตัวเมืองชลบุรีนะครับทุกคน่
นี
นี่ฝากร้านแชมป์คลัชแฮร์แอเรียไว้ด้วยนะครับผม
มา สำรองจองคิวกันไว้แล้ว
ก็ สับอย่าลืมจองคิวนะทุกคนวันนี้ผมก็จองคิวมานะผมเซอร์ไพรส์
เอ็นดูมาก
ภารกิจ mission ผมวันนี้สำเร็จครับ
ครับผม
กับเยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผมนะครับผม
เก่งไม่ไหว
โหตื่นเต้นไม่ว่าผมจะไปกี่ร้านกี่ร้านผมยังตื่นเต้นเลยจริง
พี่มิวเขามาถามด้วยนะว่าช่างนุ้มีคิวกี่โมง
เอ
คิวตัวเขาเองค่ะประเด็นอะ
อ เนียนมาเลยบอกว่าเนียนทำมาเป็นแบบว่า feel มานั่งเล่นก็เจ้าของร้านสุดหล่อ
ครับ
พี่แชมป์ครับผม
ครับ
แห่งแชมป์ทัช
แอร์เอเชีย
แอร์เอเชียเดี๋ยวเราจะพาบินลัดฟ้าไปเจอช่าง
หลายได้ ยัง
ได้อยู่น่ารัก
ฝากอะไรให้กับช่องผมหน่อยกับเยี่ยมเยือนเพื่อนตัดผมครับพี่แชมป์ใช่
เยี่ยมเยือนเพื่อนแต่ผมว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เนี่ยผมชื่นชมพี่มิวตรงนี้แหละที่แบบว่าพี่มิวเขาน่ารักนะครับเขาคิดจะทำช่องเขาทำรายการอะไรของเขาอะเขาก็นึกถึงเพื่อนๆที่เป็นช่างตัดผมอยู่ในละแวกเดียวกันซึ่งผมมองว่าเนี่ยแม่งคือแบบ
ไม่น่าจะผมด้วยกัน คอนเนคชั่นที่ดี
เป็นมันเป็นสังคมช่างตัดผมที่น่าอยู่กว่าอาจผมไม่รู้ว่าช่างตัดผมยุคเก่ามันจะเป็นยังไงนะมันอาจ
เออ
อืม
จะมีแบ่งพรรคแบ่งพวกหรืออะไรแต่ผมว่ายุคเนี้ย พี่มิวเขาก็สามารถทำให้สังคมช่างตัดผมในภาคตะวันออกหรือชลบุรีแม่งรักกันได้เว้ยผมรู้สึกแบบเขาทำ
ตอนนี้
meeting เขาจัด meeting อะไรนะแต่ผมเสียดายไม่ได้ไปคือรถผมพังครับผมโคตรเสียดายเลยวันนั้นผมไม่ได้ไปผมกระซ่านมากเลยอะแต่ว่าโอกาสหน้าผมจะไม่พลาดแน่นอนและสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้ถ้าคุณอยากให้ร้านตัดผม ในภาคตะวันออกหรือว่าในชลบุรี แม่งแบบพัฒนาไปในจุดที่ดีอะคุณต้องสนับสนุนพี่มิวนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคืออะไรรู้ว่าพอพี่มิวแม่งสิ่งที่เขาทำคือเขาต้องการแบบเอาความรู้เอาอะไรมาแชร์กับช่างตัดผม ในพื้นที่ทั้งหมดอ่ะซึ่งมันทำให้ลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่นั้นอ่ะแม่งได้คุณภาพช่างตัดผมที่ดีขึ้นด้วยนะ
สนุกไปด้วย
ผมจะบอกให้นะครับเพราะว่าสิ่งที่พี่มิวทำอยู่อ่ะมันไม่ได้เป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะครับพี่มิวกำลังสร้างฐานแล้วว่า แก้ที่ต้นเหตุให้มันแข็งแรงที่สุดนะครับวงการช่างตัดผมที่อยู่ที่ภาคตะวันออกชลบุรีแม่งจะเก่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นช่างตัดผมทุกคนหรือว่าคนที่ชอบตัดผมลูกค้าที่ชอบตัดผมสนับสนุนพี่มิวครับและคุณจะได้พบกับ ช่างที่แม่งมีคุณภาพมากๆขึ้นนะ
หลายๆช่าง
อืม
ครับต้องบอกว่าแม่งเป็นอะไรที่ดีมาก
แล้วพี่มิวก็จะพาเราไปเจอหลายๆช่างหลายๆ
ใช่ด้วย
ใช่ครับ
พื้นที่ในชลบุรีโอเคเลย
ก็ติดตามกันไว้ครับ
เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับช่างมิวจะพาไปหาใครที่ไหนยังไงนะครับติดตาม EP 4นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย